หมดที่เรามี โอเคนะคะ ก็จะสร้างโลกใหม่กันกด new นะคะ แล้วก็ ตั้งชื่อเป็นSurvival Craft นะคะ จะไปโอ๊ยอาจจะมี ลายหน่อยนะคะ Survival เขียนอย่างนี้หรือเปล่า ไม่รู้ โอเค ก็เอาแบบสุ่มนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ Survival อ๋อ Survival ช่างมันเถอะแล้วก็กดสร้างโลกนะคะ ตอนนี้เราใช้ skin เป็น นี้เลยนะคะ และวันนี้เรามีแขกรับเชิญโคตรพิเศษ เข้ามาได้ โอ้เดี๋ยวขอไปปิดไลน์แป๊บนึงค่ะ
มีแต่เรื่อง
โอเคนะคะ ก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญโคตรพิเศษเลย มันก็อาจจะ เดี๋ยวเราเกิดปัญหาอีก เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เกิดเรื่องผิดพลาด โอเคนะคะ ก็เข้ามาได้แล้วนะแก โอเคนะคะ ก็เป็นหัวข้อของ Survival Craft นะคะ ก็คือเริ่มเอาชีวิตรอดใหม่นะคะ ก็อันนี้อุ๊ยแอปเปิล อันนี้เพื่อนนำเสนอให้มาเอาชีวิตรอดเดี๋ยวนี้นะคะ สัญญากับเพื่อนไว้แล้วนะคะ โอเคนะคะก็ เราก็จะมาตัดไม้หาที่สร้างบ้านก่อนนะคะ วันนี้ เดี๋ยว อาจจะแบบว่าลง mod ทีละ EP นะคะ EP นี้อาจจะไม่ลง นี้อาจจะไม่ลง ก็ใช้ launcher อยู่
ตีหมู
ต้องใช้ไหม ชีวิตรอดใหม่เนี่ย ยกไว้ไหน จะเล่นประมาณ15 14ก็ได้14ก็จะ นี้ก็จะหาที่สร้างบ้านให้ได้ก่อน ตอนนี้ไม่มีอาหารเลยเหรอปิดหีก่อนดิ
หากำลังเพิ่มมาอย่างไว
ปิดหีนะคะ ก็คือปิด monster นะคะทำให้ monster ไม่เกิดนะคะ โอเคเราไปหาที่สร้างบ้านกันเถอะพี่โอ๊ค
นี่ตัดไม้ขาวดิ ไม้ขาวสร้างบ้านดีกว่าสวยดี
เดี๋ยวเราต้อง ทำที่ขุดกับ นี้แล้วก็แอคกันเนี่ย
ตอนนี้พี่ขอออกแบบการสร้างบ้านเอง
โอเคได้ สวยสวยนะเว้ย เดี๋ยวเราจะพัฒนาบ้านเป็นบางช่วงบางตอนนะคะ ก็ EP นี้ก็อาจจะ
เอาเล็กๆไปก่อนนะ
เอาบ้านแบบพออยู่ไปก่อนนะคะ
ได้มา18อันก็พอแล้วมั้ง
โอ้อาจจะมีลายนิดนึงนะคะพอดีว่าเพื่อนมันไม่ยอมคุยอะไรก็ไม่รู้ โอเคได้มา32อันละ64 อัน
ไม้ขาวนะ
ของชุดไม่ใช่ไม่อก
เอาไม้ขาวสิ
ก็เนี่ยยังตัดไม่หมดเลยไม้ขาวไปไหนอะ
ดูแก่
โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่สร้างบ้านแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะตอนนี้เราเจอที่สร้างบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะตรงนี้นะคะคือที่สร้างบ้านของเราเดี๋ยวเราจะไปตัดไม้โอ๊กนะเอ้ยไม้โอ๊ก
ไม้ขาว
ไม้ขาว เราจะไปตัดไม้ขาวมาให้ oak wood plank เอ้ย birch wood นะคะ นี่ก็เป็น basic ของ Minecraft นะคะที่เกิดมาก็ต้องตัดไม้นี้สกอร์3เยอะ มีแค่13อันเนี่ยพี่ยก
นะเอาขวานที่ต้องใช้ก่อนไป
มาโยนมา
แต่มันก็ใกล้พังแล้วนะเอาไปเถอะ
ใกล้มืดแล้ว โอเค
ปึ๊บ
เดี๋ยวเราจะไปขุดให้ขวานพังพี่โอ๊คอันนี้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  อ่ะ
เอาขวานทำเพื่อเอื้อฉันเกลียด
แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้โอเค
อะไรกว่าตัวครับ
เอ้ยพี่โอ๊คตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วเราต้องหาเตาก่อน โอเคตอนนี้เราจะขุดหาข้างล่าง มันจะมองไม่เห็น
เย้มานอนก่อนสิ
ได้เตียงครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
โคตรไวเลย ไป
โหดเนี่ย
4
นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
5 6 7 8นะคะ ก็การทำ furnace นะคะ furnace ก็คือเตาเผานะคะ ก็จะต้องใช้ cobblestone หินนะคะ หิน8อันนะคะ นอนแบบ เป็นไงค่ะมาครับ furnace นะคะ
พี่แหละแนะนำก่อน
furnace ก็ใช้ทำอย่างนี้นะคะ ก็ได้ใช้หิน8อันนะคะ cobblestone เลย โอเคตอนนี้จะมา เผาเนื้อกินกัน เอ้า ตกใจหมดเลย
โอเค
สร้างเชดเดี๋ยวพี่โอ๊คเชด
สร้างบ้านกัน What the shit
โอเคนะคะก็ ไอ้ต้นกล้าพวกเนี้ยต้นกล้าอันเนี้ยมันสามารถใช้เป็นเพลิงได้นะคะ ใช้เหมือนถ่านนะคะ นี่นะคะ
จึ๊บอืม
เก็บ
จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บ
โอเคนะคะก็ตอนนี้กำลัง คุณโอ๊คกำลังสร้างบ้านอยู่นะคะ
จึ๊บ
ระหว่างรอก็ไปตัดไม้ให้คุณโอ๊คเพิ่มนะคะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม
7 นาทีแล้วไม่ได้ไปไหนเลย
อืม นึกอีกก็ได้เนาะ อืม
ประมาณนั้นแหละ โอเคค่ะเดี๋ยวเราขอตัวไปสร้างบ้านแป๊บหนึ่ง
จุ๊บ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 
โอเคค่ะตอนนี้เราก็จะมาทำมาหากินกันนะคะ
แค่พักเดียวเจริญก้าวหน้าไปเยอะเลย
<laughs>
ก็
เดี๋ยว part หน้าเราจะมาทำฟาร์มนะคะแล้วก็ขุดเหมือง ดีปะ
ไม่ได้ ปึ๊บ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 น่า
ทำที่ไว้เยอะๆนะคะ
เอ้า
โอเค1 2 3 4โอเคเราจะไปหาพวกเมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์กันนะคะทุบจากไอ้หญ้า
โอเค นี่นี่มาเอาทีนี้13อันของพี่
มาทุบจากไอ้หญ้าพวกนี้นะคะก็จะได้เมล็ดพันธุ์นะคะ
ไม่วางเตียงนะ
วางอีก พอทุบกับหญ้ามันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะนี่เมล็ดอย่างนี้ซีดนะคะ ก็เอามาปลูกข้าว กึบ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  กึบ อุ้ยมีต้นเห็ดด้วยเราขอไปตัดเห็ดแป๊บ ต้นเห็ดนะคะก็
มันจะสุ่มดับเห็ดด้วยไม่ใช่ไหม
ไม่รู้อะ ต้นเห็ดนะคะคือต้นแบบนี้ถ้าต้นแบบนั้นจะเป็นต้นเห็ดแดงนะคะส่วนต้นเห็ดน้ำตาลนะคะที่เอามาทำซุปเห็ดมันก็ ไม่รู้ว่าจะได้จากไหนนะ
มันก็ใช้สองคนไม่ใช่หรือ
มันก็แบบว่า มันก็เป็นต้นเหมือนกันถ้าเป็นเห็ดน้ำตาลนะคะเป็นต้นเหมือนกัน ตอนนี้มีต้นเห็ดแดงอยู่แล้วเย่ ก็ทุบจากไอ้พวกนี้นะคะมันก็จะ drop เห็ดแดงให้เรานะคะ แต่มีโอกาส drop ต่ำนะคะ โอเค16 อันก็พอละ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาแป๊บ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ จะมา
โบ
หาอาหารกินกันนะคะ
อาหารมีไก่สองตัวอยู่เลย
ยังมีเนื้อวัวสี่
มีไก่สามตัว เนี่ย
โอเคค่ะ แล้วก็
เนี่ยเนี่ย
10 นาทีก็พอแล้วมั้ง หรือว่าจะเอามากกว่านี้
จะเอาไว้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้อะไรอ่ะ ก็ EP 2ก็มาทำฟาร์ม
โอเค
ก็สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ด้วย ใครไม่กดเราไม่ออกนะคะ บ๊ายบาย ยาฮู